เพิ่นเพิ่นใจร้อนไงเพิ่นใจร้อนว่ามันจะมาติดไง
สวัสดีครับ วันนี้พามาชม
ไอ้ลูก
อ่าอินทผลัมนะครับสวนพี่ชายนะครับ
ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่
นี่คือทำเองนะครับ เกษตรกรเซกาของเรา
นี่เห็นไหมลูกใหญ่ไหม
นะครับดูแลเองนี่ลูกใหญ่นี่พันธุ์อะไรครับเนี่ยตอนนี้เขาเรียกพันธุ์อะไร
อันนี้พันธุ์เขาบอกว่า เค แอล
เค แอล
เค แอล เพาะเมล็ด
อืมอืมเพาะเมล็ด
ตัวนี้ เค แอล เพาะเมล็ดตัวนี้ นี่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่
สวยสวย
สวยมากครับ นี่กี่ปีแล้วครับปลูกมากี่ปีแล้ว
น่ากิน
สามปี
อืม
ครบสามปีหกพฤษภาเมื่อกี้นี่ครับสามปี
อืม
ลูกใหญ่
โอ้สวยมากครับ
เทียบจากนิ้ว
นี่ดูแลแบบธรรมชาติเลยเนาะ ไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้ไป
เออ
ใส่อะไรมากเลยครับเนี่ยใส่ธรรมดาปุ๋ยขี้ไก่ธรรมดา
อืม
ขี้ไก่แกบเนี่ยชอบนี่ขี้ไก่แกบ
อืม ครับ ครับ กินกินกินสุกก็ได้กิน
แกจะชอบ ไม่มีสารเคมี
ครับ
ไม่มีสารเคมี
อืม
รับรองว่าไม่มีสารเคมีไม่ได้ใส่สารเคมี
ครับ มีมีทั้งหมดกี่ต้นครับทั้งหมดเนี่ย
แปดสิบแปดสิบกว่าครับแปดสิบ
อืม
รวมหมดแล้วตัวผู้ตัวผู้ประมาณสักสิบกว่า
ครับ
ที่เหลือก็เป็นตัวเมีย
อืม
ส่วนมากจะเป็นตัวเมียแปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนี่
ครับ แล้วมีไอเดียยังไงครับถึงได้มามามาปลูกพืชที่แบบแตกต่างปกตินี่ข้างๆนี่สวนยางหมดเลยนะเนี่ยผมเห็นเนี่ยสวนนี้สวนแรกที่ที่ปลูก
ก็ ก็ดูจาก YouTube ของเขาเห็นของเขามีก็เลยอยากศึกษาว่ามันจะเป็นยังไงนะ
เออ เออ
แล้วก็
พอดีมาดูแล้วมันก็โอเคมัน
แล้วก็อยากมีตัวเลือกเป็นตัวอื่นด้วย
มัน
อ
อยากอยากทำอะไรแปลกๆจะทำกว่าเพื่อน
ืม ครับ น่ะนี่แหละ
คิดว่าอยากทำกว่าเพื่อน
ครับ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 
ก็เลยตัดสินใจทำ
อยากลองอยากลอง
เออนี่เป็น
เอออยากอยากลองดู
ครับเป็นแรงบันดาลใจเนาะ
แรงบันดาล
ครับ
พอเห็นแล้วก็โอ้มีกำลังใจจากจากเหนื่อยๆก็หายเหนื่อยเพราะว่ามัน
ใจ
เออ
ใช่ใช่
เขาบอกว่ามัน
สรุป
ใช่
ปลูกไม่ได้อินทผลัมนี่อย่าไปพูดอินทผลัมนี่ปลูกได้
ครับ อืม
สรุปว่าสวนยางมีเยอะ
อีสานนี่ดีที่สุด
ครับ
เลยไม่อยากปลูกยางแล้ว
เขาบอกว่าอีสานดีที่สุดอินทผลัมรสชาติดี
ครับเออ
หวาน
ครับ
นี่ยังไม่สุกยังบานเลยครับ
นี่
อินทผลัม
บานบาน
อืม
เนี่ย
ลูกเนี้ย
ดูดูลูกใหญ่ดูใหญ่นะครับผม
ครับ อยู่อยู่ตรงไหนครับเนี่ยอยู่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย สวนอยู่ไหน
อันนี้อยู่ที่
บ้านโนนสูง
อำเภอเซกานะครับพิกัดที่อำเภอเซกาอยู่ที่บ้านโนนสูง
ครับ อืม
บ้านโนนสูงเหนือนะครับ
ครับ
โนนสูงเหนือหมู่ยี่สิบเอ็ด
อืม
ตำบลเซกานะครับ
ครับอยากถ้าอยากมาชมสวนหรืออยากมาศึกษานี่มาได้ไหม
ได้ครับได้ครับมาเลยครับผมยินดีครับผม
อ๋อครับ นะ
ยินดีให้คำปรึกษา
ก็ ครับผม
<laughs> ถึงจะมือใหม่ก็ทำแค่นี้ก็โอเคใช่ว่าถึงจะไม่เก่งแต่ก็เห็นผลงานแบบนี้แล้วก็
นี่เป็น ครับ
ก็ดีนะครับ
ครับ
ภูมิใจตัวเองที่ทำได้แบบนี้อยู่
ครับผม
ครับเพราะว่ามาศึกษาดูได้ครับอินทผลัม
โอ้ สุดยอดครับนี่ครับ
แต่จะฝากจะบอกว่าก่อนจะปลูกเนี่ยให้ศึกษาดีๆก่อน
ครับ
ไม่ใช่ไปซื้อตามท้องตลาดมาเบี้ยละร้อยสองร้อยนี่น่าจะเสียใจทีหลัง
อ๋อ
เพราะว่าเรามันเสียเวลาอันดับแรกก็ต้องเสียเวลาสองก็ต้อง
อ่า
เสียเงินลงทุนด้วย
ครับ ครับผม
ถ้าอยากให้ดีที่สุดก็เนื้อเยื่อไปเลย อย่างที่สวนผมในเนื้อเยื่อเนี่ย
ครับผม โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
<laughs> ครับผม
นี่คือแบบนี่คือมาแบบไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ยไม่น่าเชื่อในผมผมเองก็เป็นคนที่นี่เนาะเพิ่งมามาไม่คิดว่าจะมา มาเห็น
ลูกใหญ่
อืมมาเห็นครับลูกลูกใหญ่มากลองทานให้ทานให้ดูนะครับว่า
ลูกใหญ่ครับ อร่อยนะครับ
ครับ
ยานะครับเป็นยาอินทผลัมนี่เบาหวานกินได้น้ำตาลเชิงเดียวไม่ผิดนะครับผม
เออ เออ ครับ
ตามปกติคนแก่นี่เป็นเบาหวานนี่ทานผลไม้ที่มันหวานกินไม่ได้เลยน้ำมันมันจะมันจะผิดมากๆเลยแต่เราทานอินทผลัมนี้
ครับผม เออ
รู้สึกว่าดี
มีสรรพคุณสรรพคุณทางยาเนาะ
ร่างกายกับ เป็นยาครับผม
ครับผม
สำหรับ ตามที่ผมไปอบรมมาไปดูที่เขาพูดมาบอกว่า
อืม
สำหรับคนที่ได้ลูกใหม่คลอดลูกใหม่แบบนี้นะ
ครับ
อยากเพิ่มน้ำนมเนี่ยทานอินทผลัมเนี่ยน้ำนมเยอะ
ครับ
ครับผมมันเป็นยา ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม
อืม ครับจังหวัดบึงกาฬของเรานะครับ
บึงกาฬนะครับผมบึงกาฬ
มีของดีเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยโอ้
ของดีเยอะครับผม
ไม่น่าเชื่อครับเนี่ยนี่คือเป็นพี่ชายนะครับ
ครับผม
พี่แนะนำตัวนะครับชื่ออะไรสุดท้ายอ่ะ
เอ่อพี่สยามนะครับผมสยาม
เออ เออ
สยาม
สยามคนบึงกาฬนะ
สยามอินทผลัมนะครับผม
สยามอินทผลัม
ครับ
<laughs> กินแล้วก็จะหล่ออย่างนี้นะครับเนี่ยอมตะเลย
อำเภอ อำเภอเซกา
<laughs> โอ้ฝากติดตามเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมฝากลิงก์อะไรอยู่ใต้คลิปแล้วกันเนาะเออให้พี่ชายนะได้ติดต่อมาทาง
อ่าฝากด้วยนะครับผมฝาก ครับฝากติดตามด้วยนะครับผม แวะมาเลยครับผมแวะมาเลย
ติดต่อติดต่อมาทางทนายก็ได้ครับผมเดี๋ยวพาเดี๋ยวพามาเที่ยว
ครับนันทนายของเราพี่ชายครับผม
ฮะ
อ่าโอเคครับผม
เอา ขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
<laughs>